สวัสดีครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์เสนศักดิ์นะครับจะนำสาระดีๆเกี่ยวกับทุเรียนนะครับวันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่บ้านสวนผู้ช่วยยุทธนะครับท่านปลูกทุเรียนไว้นะครับว่าเชิญผมมาดูนะครับว่าทุเรียนเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวฟังท่านนะครับฟังเจ้าของ
วันนี้ก็กระผมได้เชิญผู้ใหญ่ น้อยนะครับ มาดูทุเรียนว่ามันเป็นโรคอะไร อยากรู้ครับมีจุดเหลืองๆกับใบมันมีรอยไหม้
เป็นไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเป็นโรคอะไรดูอยู่ใกล้ๆนะครับอย่างนี้นะครับเป็นจุดเหลืองๆขาวๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ท่านผู้ช่วยอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรเพราะท่านปลูกทุเรียนมา เท่าไหร่นี่สองปีได้ไหม
ประมาณปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆแล้วครับและเป็นโรคอยู่นะครับผมว่าเป็นโรคแล้วกันอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าโรคอะไรนะครับ
ครับผม
ดูลักษณะนะครับดูลักษณะเนี่ยที่ใบนะครับ นะเป็นจุดเหลืองๆที่ใบนะครับ เห็นไหมครับทุกใบนะครับจะเป็นจุดสีเหลืองๆ ทั้งต้นเลยครับ แล้วก็มาหงายมาดูครับหงายดูที่ใต้ใบนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือเพลี้ยหอยครับเพลี้ยหอยขาวเหลืองบ้านเราเรียกกันนะครับแต่ว่าชื่อจริงๆแล้ว เพลี้ยหอยรัสเซลครับ พบครั้งแรกที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เพลี้ยหอยรัสเซลนะครับชื่อตามภาษาวิทยาศาสตร์นะครับดูครับใบเหลืองอย่างนี้ครับหนักมากนะครับอันนี้นะครับ ถ้า เราไม่รีบฉีดยานะครับจะทำให้ใบอย่างนี้ครับใบเหี่ยวแห้งนะครับ ใบเหี่ยวแห้งอย่างนี้นะครับปลายใบจะแห้งอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมปิดมาใบหนึ่งครับนะขออนุญาตปิดใบหนึ่ง เห็นนะครับปลายใบจะแห้งอย่างนี้เลยครับเพราะว่าโดนดูดน้ำเลี้ยงครับเพราะเพลี้ยหอยอ่ะรัสเซลเนี่ยนะ จะดูดน้ำเลี้ยงทำให้ใบเหี่ยวแห้งเหลือง ปลายใบเหี่ยวอย่างนี้นะครับ ดูดูดูทุกใบนะครับอันนี้อ่ะนี่ใบหลุดแล้วนะครับ นะครับ นี่คือเพลี้ยหอยรัสเซลนะครับคือผมจะไม่พูดเรื่องยานะครับยาเนี่ยมีหลายตัวนะครับมีหลายตัวที่ฉีดยาตัวที่ฉีดสำหรับเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งนี่ครับนะเพลี้ยหอยรัสเซลนี่ครับมีหลายตัวนะครับผมไม่ไม่ไม่ขอเอ่ยนามตรงนี้เรื่องยานะครับท่านไปหาฉีดเอาก็แล้วกันนะครับ พอ อยู่นานๆใบจะร่วงกิ่งจะเหี่ยวแห้งอย่างนี้นะครับถ้าเราไม่รีบฉีดยานะครับ การการฉีดยาครับช่วยบวก White Oil เข้าไปด้วยนะครับผสม White Oil หรือว่า petroleum oil ครับ กับยายาทุกตัวครับที่ท่านฉีดเข้าไปครับ เห็นนะครับ อันตรายมากนะครับเนี่ย คือเพลี้ยหอยนี้นะครับจะ อยู่ไม่สูงมากนะครับอยู่ประมาณที่ไม่เกินหกเมตรนะครับแต่ส่วนมากแล้วจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรหรือว่า ไม่เกินสี่เมตรนะครับเพราะว่าจะไม่อยู่สูงจากเท่าที่ผมสังเกตหลายๆสวนนะครับจะอยู่แต่ ใกล้พื้นดิน หรือว่าสูงไม่เกินประมาณนั้นนะไม่เกินไม่เกินหกเมตรนะครับจากที่ ไปมาหลายสวนไปดูมาหลายสวนครับ นะครับ ดูนะครับเนี่ยแบบนี้คือเพลี้ยหอยขาวเหลืองนะครับเวลาฉีดนะครับเราต้องฉีดหงายหัวฉีดขึ้นมาข้างบนนะครับผู้ช่วยนะครับต้องหงายหัวฉีดขึ้นอย่างนี้ด้วยนะครับฉีดให้ทั่วให้เปียกนะครับ ดูครับทุกต้นทั้งต้นนะครับเป็นอย่างนี้ทั้งต้นเลยครับ เป็นทุกเกือบทุกต้นทุกกิ่งเลยครับเพลี้ยหอยนะครับ และเวลายอดออกมาจะทำให้ยอดนี่หงิกงอนะครับเพราะเพลี้ยหอย อาจจะ ร้อนนะครับมีความร้อนมาก ครับจะทำให้ใบนี่หงิกงอไม่สวยงามนะครับเห็นนะครับดูลักษณะสภาพ นะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นบ้างครับ ดูลักษณะเพลี้ยหอยกับเพลี้ยหอย รัสเซลนะครับ จะลงที่ใบ จะทำให้ใบนี่ตายเป็นขอบนะครับเป็นขอบนะ ไหม้นะ ดูตัวครับจะมีสีขาวสีเหลือง อยู่ที่ใบ ทำให้ ยอดที่ออกใหม่มาเนี่ยหงิกงอครับหงิกงอเลย จะไม่สมบูรณ์ใบจะแคระเกร็นเล็ก ดูครับ เป็นทางต้นครับ ดูลักษณะ หน้าใบจะเหลืองๆซีดๆเป็นจุดแต่พอเราดูใต้ใบ อันตรายครับ ฉีดยาฆ่าเพลี้ยหอย บวกไว้ออยจะดีมาก ใบหงิกงอครับออกมาใบไม่โตนะครับ โดนค่าทำลายครับ ลักษณะที่ เพลี้ยหอยรัสเซลไม่ได้ลงครับเป็นทุเรียนบ้านครับอันนี้กำลัง เสียบยอดนะครับต้นประมาณหกหุนนะครับตอนนี้นะครับอันนี้ยกโคกนะครับอันนี้ยกโคกสูงประมาณเจ็ดสิบเซน ดูนะครับ ใบจะเหลืองครับถ้า มีเพลี้ยหอยรัสเซลนะครับหรือที่เราเรียกเข้าไปว่าเพลี้ยหอยขาวเหลืองก็ที่ เรียกกันนะครับชาวบ้านนะครับ เพราะว่าเพลี้ยหอยนี่อันตรายมากครับบางท่านก็รู้จักแล้วบางท่านก็อาจจะไม่รู้จักนะครับมือใหม่แต่ว่าถ้าเก่าๆครับเพลี้ยหอยเนี่ยจะอยู่ไม่สูงจะอยู่ไม่สูงไม่ว่าจะ ไม่เกินหกเมตรสองเมตรอย่างนี้นะครับนะแต่ส่วนมากก็อยู่ต่ำๆอยู่กับพื้นนะจะไม่อยู่สูงเพราะพวกนี้หอยนี้จะไม่ชอบลมพัดนะครับ นี่ยังเป็นทุเรียนบ้านทั้งหมดนะครับทั้งสามต้นนี้ยังเป็นทุเรียนบ้าน นะครับเดี๋ยวเราไปดูของพี่เล็กกันบ้างนะครับเหมือนกันนะครับของพี่เล็กก็เหมือนกัน อันนี้ก็สามเสียบยอดแล้วครับกำลังดีเสียบยอดครับผม ใบปกติ แล้วก็เดี๋ยวเอาใบ เห็นนะครับใบเปรียบเทียบกันนะครับที่เพลี้ยหอยรัสเซลลงนะครับเพลี้ยหอยขาวเหลืองดูนะครับ ดูแตกต่างกันนะครับนะ เดี๋ยวไปดูของพี่เล็กกันครับ
ครับแล้วแล้วแบบนี้เราจะแก้ปัญหายังไงครับอันนี้ก็เพิ่งเคยเจอนะ
ครับ ก็แก้ปัญหาด้วยการฉีดยาฆ่าฆ่าเพลี้ยเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งนะครับอันนี้มันเป็นเพลี้ยหอยนะครับนะ
ครับ
เมื่อถ้าเราไม่ไม่ฉีดยาช่วยนะครับใบเนี้ยที่ออกมานะดูลักษณะนะครับ จะมีเพลี้ยหอยรัสเซลนะชื่อตามภาษาวิทยาศาสตร์นะครับ ต้องฉีดครับถ้าไม่ฉีดครับปลายใบ เมื่อเพลี้ยหอยเนี่ยดูดน้ำเลี้ยงตรงนี้นะครับดูดน้ำเลี้ยงที่ที่ใต้ใบเนี่ย พอดูดเสร็จธาตุอาหารก็หมด ก็จะแห้งตายแบบนี้ครับอาจจะแห้งตายแบบนี้อ่ะนี่ครับนะ แล้วออกยอดใหม่มาก็ยอดก็จะหงิกนะครับยอดก็จะหงิกงอเนี่ยแบบนี้ครับ เห็นไหมครับตัวนะ นี่คือเพลี้ยหอยรัสเซลนะครับเดี๋ยวบ้านเราเรียกว่าเพลี้ยหอยขาวเหลืองถ้าเรียกแบบภาษาชาวบ้านนะครับแต่ว่าทางชื่อวิทยาศาสตร์คือเพลี้ยหอยรัสเซล นะครับจะทำลายนะครับ ใบหลุดร่วงหมดนะครับดูนะครับ ต้องฉีด
มันก็ต้องฉีดทั้งแปลง
ใช่ครับต้องฉีด
งั้นเดี๋ยวมันลาม
มันลามครับมันเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งครับยาครับถ้า มันมีหลายตัวนะครับผมผมพูดไม่ได้เรื่องยานะครับมันมีหลายตัวจะต้องบวกไว้ออยช่วยไปด้วยนะครับเพราะจะด้วยจะช่วยเคลือบไข่ ครับจะช่วยเคลือบไอ้ไว้ออยเนี่ยจะช่วยเคลือบนะครับให้ไอ้ตัวเงี้ยตายนะครับให้ให้ตัวของเพลี้ยหอยเนี่ยที่เกาะอยู่ที่ใบเนี่ยตายได้ช่วยเคลือบ ครับ มีหลายตัวนะครับ ยาฆ่าเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันบ้างครับ
ครับ
ลักษณะต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็จะเห็นนะครับมีใบจุดเหลืองๆครับใบจุดเหลืองๆอยู่ที่ หน้าใบพอหงายขึ้นบนก็จะเห็นตัวเพลี้ยนะครับ อันนี้ก็มูซันคิงนะครับอันนี้มูซันคิง ดูลักษณะครับปลายใบจะแห้งครับ เพราะว่าโดนเพลี้ยทำลายนะครับ ลักษณะพอใบร่วงครับ ปลายใบจะแห้งเข้ามาใบใบจะแห้งแล้วก็จะร่วงโดยอัตโนมัตินะครับแบบนี้แต่อันนี้เห็นนะ เริ่มไหม้ใบไหม้ออกมาแล้วนะครับ คือมองข้ามไม่ได้ครับนะคือเพลี้ยหอยเนี่ยนะเพลี้ยหอยรัสเซลเนี่ยจะอยู่ ความสูงไม่เกินสี่เมตรนะครับจะอยู่ กับทุเรียนเล็กๆหรือว่าที่ต่ำๆสูงประมาณ หกเจ็ด เมตรเนี่ยเพลี้ยหอยเนี่ยจะจะ จากที่ทางเกตนะครับมาจะไม่ค่อยอยู่สูงจะอยู่ที่ต่ำๆนะครับ
นั่นหมายความว่าที่ชื้นชื้นร่มๆ
ที่ชื้นๆนะครับร่มๆนะครับนะครับ อันตรายมากครับ จะดูดน้ำเลี้ยง ผมกิ่งนี้แห้งตายทันทีนะครับดูลักษณะที่ ครับ จะแห้งแบบนี้ครับเพราะใบร่วงปรุงแสง กับ
อย่าเพิ่งได้จับ
สังเคราะห์ไม่ได้นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เล็กนะครับที่พามาดูว่ามันเป็นโรคอะไรนะครับ
แก้ปัญหาไม่ถูกครับ
ก็ให้ถูกครับ
<laughs> นึกว่าเป็นโรคเชื้อรา
ครับ ครับเป็นเพลี้ยหอยนะครับคือ เพลี้ยหอยรัสเซลคือดูง่ายๆครับเวลาใบซีดเหลืองๆอย่างเงี้ยนะขอให้ทุกท่านนะสังเกต ที่ใบก็หงายใบขึ้นมาดูอย่างนี้นะครับให้หงายใบขึ้นมา มีจุดเหลืองๆอย่าเพิ่งวิเคราะห์ว่าเป็นโรคโน้นโรคนี้ขอให้หงายใบขึ้นมาก่อนถ้าไม่มีอาจจะเป็นโรคอื่นนะแต่ถ้ามีจุด ขาวๆเหลืองๆเนี่ยนะเพลี้ยหอยขาวเหลือง ก็นี่คือ เป็นไม่ใช่โรคอื่นครับเป็นพวกเพลี้ยลงที่ใบนะครับดูนะครับใบเหลืองๆอย่างนี้ฮะจุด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  ครับ นี่มูซันคิงขนาดว่าแข็งแรงนะครับยังเอาไม่อยู่นะครับยังเหลืองอย่างนี้ ครับผม ตอนนี้ก็ท่านผู้ช่วยยุทธก็ได้รู้จักแล้วนะครับว่าทุเรียนเป็นโรคอะไรนะครับครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่น้อยดำรงศักดิ์สินศักดิ์
ครับ ครับ
มานานะที่มาให้ความรู้กับกับผมนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ